ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ประชาชนชาวในไร่หมู่หนึ่งของเรานะครับ พร้อมด้วยประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงในพื้นที่บ้านเรานะครับ ก็จะได้ทำพิธีนะครับ ถวายราชสักการะนะครับ กราบสดุดีพระบาทสมเด็จ นะครับ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระพันปีหลวงของเรานะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์ ในวันนี้นะครับ วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านสจ.จิตรดาศรีรัตนโชนะครับ ได้ทำพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะครับเรียนเชิญ
ชยันโต โพธิยาโม เลสักยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยันสุชยมัง
บทอาเศียรวาท
คะเล
วันเฉลิมพระชนมพรรษา
อภ ลาชิตปัลลังเก
12 สิงหาคม
สีเสปตวิโปคะเล
พุทธศักราช 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อภิเส เก สัพพพุทธานัง
พระบรมราชินีนาถ
อาคาปโต
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ปโม ทติสุนาคา สุมังคลังสุปาภาตังสุโหจิตังสุขโน
องค์สมเด็จ พระนางเจ้า สิริกิติ์ บาทบพิตร พระราชชนนีศรีสยาม
สุมโหโต จัสุยิทังพระมจาริสุปทา
พระพันปีหลวง ปวงราช
กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทา
ประกาศนาม ทั่วเขตคาม แซ่ซองพร่ำ
กินังปทากินังมโนกรรมัง
น้อมสดุดี วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา
ปณิทิเต ป ทากินาปทา
12 สิงหา
กินานิกตวานรพันต
ทวยไทยเทิดทุกถิ่นที่
เท
พระบุญญาคือประทีป
ป ทากิเน
แห่งชีวี พระบารมีแจ่มประจักษ์เป็นหลักชัย แม่คือแม่ของชาติผู้ปราดเปรื่อง แม่สืบเนื่องภูมิศิลป์ล้ำสมัย สืบคุณค่าสง่างามแห่งความไทย ส่งเสริมให้ศิลปาชีพ งามเรืองรอง ปรีดายิ่งพระมิ่งขวัญ มิ่งขวัญแม่ พระคุณแผ่ไพศาลทั่วแผ่นผอง ขอเทพไทย อวยชัย เฉลิมครอง ราชแซ่สอง ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสมทรงขาวแจ้งและชาวบ้านในไร่ กัน นบพระภูมิบาลบุญญาณิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล พลพระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวรหาฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
อาจารย์หันใหม่หันไปทางนู้น
ดูดีพระปรีชาชาญ สุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์กระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ มีรวง ฝ่าละอองพ้องไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมื่อสว่างสวัย ไทย ไทยถวายพระพร รวมใจปวงประชาศิลปะชีพอมรพระสงฆ์ นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขสี ดูดีพระแม่ทรงพระเจริญ
ร้องกี่ครั้งอ่ะอาจารย์สองครั้งเหรอ โอ้เพราะ อาจารย์ร้อง
สดุดีพระปรีชาชา ราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พันปีลุง มิ ฝ่าละออง ใต้ บูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรส นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจกรุงกลางไทยสุขสิสดุดีพระ ทรงพระเจริญ หนึ่งสอง
ทรงพระเจริญ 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 ทั้งหมดตรง
ข่าวบอลเลยพุทธ
ถวายความเคารพ
ไม่มอง